ท่ามกลางสังคมที่มีความหลากหลายทางด้านความเชื่อ พระพุทธศาสนากำลังได้รับการฟื้นฟูอย่างจริงจัง ด้วยมุ่งหวังนำพุทธธรรมกลับคืนสู่แดนพุทธภูมิ ณ ประเทศเนปาล นับว่าเกิดขึ้นได้ยากในประเทศเนปาลสำหรับการจัดบวชนับพันรูปในคราวเดียวกัน แต่เกิดขึ้นแล้วอย่างน่าอัศจรรย์เมื่อกุลบุตรชาวเนปาลตัดสินใจเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร 1,250 รูป ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2567 โดยจัดพิธีตัดปอยผมที่จตุรัสนาคบาฮาน เมืองปาตัน ในวันที่ 2 มีนาคม ท่ามกลางรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติของสาธุชนชาวไทยและชาวเนปาลที่มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูและสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา การนำพุทธธรรมกลับสู่แดนพุทธภูมิด้วยการบวชพุทธบุตรถวายเป็นพุทธบูชา จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 ภายใต้ความร่วมมือของเครือข่ายองค์กรพุทธประเทศเนปาลและประเทศไทย ทั้งจากภาคราชการ เอกชน สมาคมต่างๆ กว่า 20 องค์กร มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ สร้างแบบแผนอันดีงามให้ชาวเนปาลได้ประพฤติปฏิบัติตาม บรรยากาศภายในงานจึงเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์น่าเลื่อมใส น้อมใจให้ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยขณะร่วมประกอบพิธีกรรม
स्मरण गरी।
ในพิธีขอขมา มอบบาตรและผ้าไตร ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองลลิตปู มิสเตอร์ชิริบาบูมหาจารย์ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ คณะเจ้าภาพและผู้ปกครอง ร่วมมอบบาตรและผ้าไตรให้แก่นาคธรรมทายาทผู้ตั้งใจบรรพชาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา ณ พระราชวังปาตัน เมืองมรดกโลกแห่งเนปาล ธรรมทายาทได้มาประกาศพระพุทธศาสนาสู่สายตามหาชน ในพิธีแห่นาครอบเมือง ขบวนแห่นาคธรรมทายาทเคลื่อนจากพระราชวังปาตันไปยังเจดีย์พระเจ้าอโศกมหาราช สร้างการเห็นที่เกิดขึ้นได้ยากให้ปรากฏตลอดเส้นทาง ทำให้ชาวท้องถิ่นรวมถึงนักท่องเที่ยวได้สัมผัสประเพณีโบราณที่สืบสานมาถึงปัจจุบัน และหันมาสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ส่วนผู้มีศรัทธาอยู่แล้วจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญ ร่วมอนุโมทนากับนาคธรรมทายาททุกท่านที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาอันแรงกล้า ตั้งใจเข้ามาศึกษาและฝึกฝนอบรมตนให้มีความรู้เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนนาน นี่คือสัญญาณแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในแดนพุทธภูมิ บรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์โอบล้อมผู้มาร่วมพิธีเวียนประทักษิณ ณ มหาวิหารมายาเทวี สวนลุมพินีวัน ทุกท่านในที่นี้คือบุคคลสำคัญ ผู้ทำให้เกิดการบรรพชาสามเณรครั้งยิ่งใหญ่ โดยได้รับเกียรติจากคุณกัลปนา หริจันทร์ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลวัฒนธรรมลุมพินี พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ และคณะเจ้าภาพมาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน
භගවාති. ස්වාක්ඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ සන්දිට්ඨිකෝ අකාලිකෝ เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตัง เวดิตัพโพ วิญญูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อานุกัมปังอุปาทายะ
พิธีบรรพชาสามเณรจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ณ สถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระปัญญาจารย์ ราชบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร
เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้ภาคภูมิใจ
เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์
ว่าเราได้สร้างสรรค์ประวัติศาสตร์สำหรับตัวเอง ได้มา บรรพชาเป็นสามเณรณสถานที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ในพิธีคล้องอังสะ คณะสงฆ์จาก 7 ประเทศได้แก่ ไทย เนปาล อินเดีย บังคลาเทศ ศรีลังกา เมียนมา และลาว ได้เมตตาร่วมคล้องอังสะให้แก่นาคธรรมทายาท
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
การบรรพชาสามเณร 1,250 รูป ณ สถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่สำคัญของชาวพุทธทั่วโลก ได้สร้างประวัติศาสตร์อันงดงามให้กับวงการพระพุทธศาสนา นับเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตผู้บรรพชา รวมถึงผู้มีส่วนร่วมในการสืบสานงานพระพุทธศาสนาทุกคน ตลอดระยะเวลาในการบรรพชา สามเณรธรรมทายาทได้ฝึกปฏิบัติขัดเกลาจิตใจผ่านกิจวัตรกิจกรรม ใช้โอกาสนี้มันศึกษาและปฏิบัติธรรม ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนให้มีความรู้ความสามารถ ให้สมกับเป็นธรรมทายาท คือผู้รับมรดกธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มรดกธรรมที่ได้รับจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงในการดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายห่างไกลจากภัยในวัฏสงสาร
An Any distractions for the mind to come to a stop.
หลักธรรมที่ศึกษาก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง บุคคลที่อยู่รายล้อมก็จะได้ซึมซับคุณงามความดีจากการนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เป็นแบบอย่างให้ผู้มาในภายหลังได้ประพฤติปฏิบัติตาม
आज पनि अहिले जस्तै हामी सातो
โอกาสที่ได้รับทำให้ลูกหลานชาวเนปาลซึ่งเกิดในแดนพุทธภูมิ ได้ศึกษาพุทธธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ นับเป็นหัวใจสำคัญของการบรรพชาเพื่อสืบต่อลมหายใจแห่งพระพุทธศาสนาในประเทศเนปาล การบรรพชาสามเณร สร้างการเห็นอันประเสริฐให้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของเมืองกาฐมาณฑุ และเมืองปาตัน เมื่อธรรมทายาทออกปฏิบัติศาสนกิจด้วยการบิณฑบาตโปรดชาวท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมเมืองมรดกโลกแห่งเนปาล ภาพพระภิกษุสามเณรเดินบิณฑบาตเป็นแถวเป็นแนวด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างาม น้อมใจผู้พบเห็นให้เกิดความเลื่อมใส ดึงความสนใจจากผู้คนจำนวนมากให้ออกมาทำบุญใส่บาตร ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะไม่เอื้ออำนวยก็ไม่อาจขัดขวางความตั้งใจในการสั่งสมมหากุศล สร้างมหาปิติให้บังเกิดขึ้นอย่างท่วมท้น เพราะการเห็นพุทธบุตรนับพันบิณฑบาตในคราวเดียวกัน นับเป็นโอกาสที่หาได้ยากในชีวิต
Mulai
ความร่วมมือของพุทธบริษัทสี่ที่สนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณรชาวเนปาล เป็นสัญญาณแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในแดนพุทธภูมิ ดังเช่นครั้งนี้ที่ร่วมกันประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ณ สวนมิตรภาพโลก Lumbini วัน นับเป็นมหากุศลครั้งสำคัญที่ได้ร่วมกันสร้างศาสนาทายาท สืบต่อลมหายใจแห่งพระพุทธศาสนา ในดินแดนประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกความสำเร็จแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพุทธบริษัทสี่ที่ช่วยกันยอยกพระพุทธศาสนา หมุนกงล้อแห่งธรรมจักรให้เคลื่อนไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระสัทธรรม นำคำสอนของพระพุทธองค์แผ่ขยายกว้างไกลไปทั่วโลก